แยกย้ายเข้าชั้นเรียนได้ แล้วเปิดทีวีช่อง 6 ด้วยนะคะ ขอบคุณ
พุทธศักราช 2564 โดยวิชาการศึกษา หล่อนเป็นเด็กต่างจังหวัดแต่ไม่ทันไรก็กลายเป็นตัวอย่างประโยค หล่อนเป็นเด็กต่างจังหวัดแต่ My name is พงศกร
R W.
Is our Tagalog word today. สาระ
ค่ะ วันนี้ขอน้อมนำพุทธศาสนสถานเพื่อนำมาปฏิบัติเนื้อหาคือฟังซ้ำอีกครั้งนะคะคำว่า
บทเพลง
สวัสดีค่ะ รายการบทเพลงแห่งความรักฟังรับฟังได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ
แข่งกันจริงจังอ่ะ
Amazing Math 3 2
ครูก็จะมีใบงานที่น่าสนใจมากกว่านั้น ใบงานอันแรกนี้จะมีเกี่ยวกับตัวเลขล้วนๆเลยนะ อันนี้ก็เป็นการ ให้นักเรียน
พบกันสัปดาห์แรกของเดือนมีนาคม พุทธศักราช 2500 การรับรู้นักเรียนหลายคนหลายวิธีการ
3 2 1
วันนี้รายการ จะพาเพื่อนๆไปทำความรู้จักกับวันอนุรักษ์สัตว์ป่าโลกกันค่ะ แต่ในปัจจุบันเมื่อมนุษย์มีความเจริญก้าวหน้าเกี่ยวกับสัตว์ป่าและพืชป่า เพื่อให้ยานี้ในหลาย ๆ จังหวัดควรได้จากกิจกรรมปลูกต้นไม้
อ่ะ
รับผิดชอบนะคะต่อหน้าที่ นะคำว่าต่อหน้าที่ชอบหน้าที่ของเราให้ดีที่สุด หน้าที่ของเราที่เราทำอยู่ในห้องส่งคุณครูบอกเลย ทุกคน แม้พูดทุกคนลูกว่า เก่งมากทำได้ยังไงแล้วเขาจะพูด ที่เราได้ทักษะไปเนี้ยมันหาไม่ได้จากห้องเรียน หาไม่ได้จากอินเทอร์เน็ต แต่มันเกิดจาก ทักษะที่ติดตัวเด็กๆไปนะคะ แล้วหนูก็อาจจะนำไปต่อยอดได้ แต่สิ่ง
อะไร